ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมาเอาชีวิตรอด Minecraft กันนั่นเองนะครับ สวัสดี สวัสดี โยโยโย อ่านะครับ เราก็จะไปตัดไม้กันนั่นเองครับ ไปตัดไม้ก่อนเลยนะครับ ตัดไม้ ตัดไม้ครับ ใช้มือตัดไม้ได้ไงไม่รู้ครับ เป็นเกมนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ part นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มาทดสอบโปรแกรม ถ่ายอัดวิดีโอนะครับ ว่ามัน ตอนแรกมันเร็วได้ไงไม่รู้ว่ามันเร็วมากแล้วมันแก้ไงก็ไม่ได้นะครับ โปรแกรมถ่ายอัดวิดีโอต้องโหลดนะครับ ต้องใช้ต้องใช้สมองอย่างมากกว่าจะโหลดมาได้นะครับ มันไม่ใช่โหลดใน Play Store นะ โอเคครับ part นี้เราก็ขอจบตัวลาไปก่อน ขออนุญาตไปตัดไม้แค่มาทดสอบโปรแกรมนะครับไปเยอะสวัสดี